มือจับก็ได้ครับ มือจับก็ได้ มือจับเอา ตอนนี้ลงเลยมือไม่มี
เรียนนายสมชายสายเสมา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแวงหม้อ ประธานในพิธี ดิฉัน ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา 2566 ขอขอบพระคุณท่านอย่างสูง ที่กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนนาคำวิทยาในวันนี้ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน 3 ประการ ดังนี้คือ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้รักสามัคคี 2. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย 3. เพื่อส่งเสริมทักษะการออกกำลังกายให้มีสุขภาพแข็งแรงและห่างไกลยาเสพติด ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้แบ่งออกเป็น 2 คณะสี คือ สีแดงและสีน้ำเงิน มีนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดจำนวน 275 คน การแข่งขันกีฬาครั้งนี้แบ่งชนิดกีฬาออกเป็น 6 ประเภท คือ 1. ฟุตบอล 7 คน 2. ฟุตซอล 3. วอลเลย์บอล 4. ตะกร้อ 5. เปตอง 6. ROV ในการแข่งขันครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนนาคำวิทยา ประจำปีการศึกษา 2566 เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประดิษฐ์ประสาน ประธานกรรมการคณะครูบุคลากร และนักกีฬาทุกคน ผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธาน เปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนนาคำวิทยา นาคำเกมครั้งที่ 48 ประจำปี 2566 จากคำกล่าวรายงานของประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ทำให้ทราบว่านักเรียนบุคลากร ในสถานศึกษา ได้มีความสมัครสมานสามัคคี ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ทำให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาภายในขึ้น และนักกีฬามาร่วมกันแข่งขันอย่างพร้อมเพรียง นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ผมขอขอบคุณสถานศึกษาที่ให้การส่งเสริมสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือ ในการดำเนินการจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ต้น ผมขอให้การดำเนินการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนนาคำวิทยา ประจำปี การศึกษา 2566 จงประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนนาคำวิทยา นาคำเกมครั้งที่ 48 ประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้
แม่นจุด ที่มันไม่ได้มอง วันนี้ทรงผมพี่ปัน